ว่ากันว่าไม่จำเป็นต้องสร้างล้อแบบใหม่ขึ้นมา น่าตลกที่ล้อแบบใหม่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้ มีจักรยานที่มีล้อสี่เหลี่ยม และมันไม่ใช่ศิลปะสมัยใหม่ที่จัดเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์หรูหรา ไม่เลย มันเป็นวิธีการเดินทางที่ใช้งานได้จริงทุกวันนี้ และใช่แล้ว มันวิ่งได้อย่างราบรื่น นี่คือความลับเบื้องหลังจักรยานสุดแปลกคันนี้ที่คุณต้องรู้ ล้อสี่เหลี่ยมพวกนี้ไม่ได้หมุนจริงๆ ลองดูการออกแบบดีๆสิ ด้านนอกของล้อถูกประกอบเข้ากับรางและเป็นรางต่างหากที่เคลื่อนที่กรอบ ไม่ใช่ล้อ เพราะงั้นเมื่อผู้ขี่เหยียบแป้นรางจะเคลื่อนที่และหมุนไปรอบๆกรอบ มันทำให้ผมนึกถึงลู่วิ่งไฟฟ้า และในทางเทคนิคแล้วทั้งลู่วิ่งไฟฟ้าและล้อสี่เหลี่ยมพวกนี้ทำงานในลักษณะเดียวกัน ผมว่าสิ่งประดิษฐ์นี้ดูค่อนข้างปลอดภัยนะ ตอนนี้มาดูหุ่นยนต์รูปตัวยูสุดแปลกนี้สิ คุณคิดว่ามันทำมาเพื่ออะไร แปรงสีฟันแบบใหม่ที่ออกแบบโดยบริษัทฝรั่งเศสชื่อ Y-Brush พวกเขาอ้างว่ามันช่วยแปรงฟันได้อย่างทั่วถึง มันช่วยประหยัดเวลาได้นิดหน่อย ปกติแล้วทันตแพทย์บอกว่าคุณต้องแปรงฟันประมาณ 2 นาทีวันละ 2 ครั้ง อุปกรณ์นี้แปรงฟันของคุณทุกซี่ได้ภายในเวลาแค่ 10 วินาที แปรงสีฟันซึ่งเปิดตัวครั้งแรกที่งานแสดงสินค้าอิเล็กทรอนิกส์สำหรับผู้บริโภค ในปี 2017 และวางจำหน่ายแล้วใน Amazon สำหรับลูกค้าในสหรัฐ มันมีเส้นใยไนลอนนุ่ม 35,000 เส้นที่แปรงฟันทุกซี่พร้อมกันในมุม 45 องศา ในขณะที่สมาคมทันตกรรมอเมริกาแนะนำให้แปรงฟันวันละ 2 ครั้งเป็นเวลา 2 นาทีโดยใช้แปรงสีฟันที่มีขนนุ่ม แต่ Y-Brush ถูกพัฒนาโดยได้รับความช่วยเหลือจากทันตแพทย์มานานกว่า 4 ปี และมีจำหน่ายในขนาดผู้ใหญ่และเด็ก การเปลี่ยนสีรถของคุณไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เวลา ความพยายาม และความเชี่ยวชาญอย่างมากในการทำ แต่ดูเหมือนว่าอีกไม่นานนั้นก็จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป พบกับรถเปลี่ยนสี วันนี้คุณอยากจะได้สีฟ้าไหม ไม่มีปัญหา บางทีคุณอาจจะอยากได้สีแดงมากกว่า ของง่ายๆ เมื่อประมาณ 1 ปีที่แล้ว BMW ได้นำเสนอคอนเซปต์ แต่พวกเขาเปลี่ยนจากรถต้นแบบสีเดียวเป็นสายรุ้งที่มีเฉดสีและโทนสีต่างๆในเวลาแค่ 1 ปี มาดูรถต้นแบบสปอร์ตไฟฟ้าคันนี้กัน ชื่อ iVision D และมันเหมือนกับการแอบดูอนาคตที่มีเทคโนโลยีเจ๋งๆ มากมาย เช่นผู้ช่วยเสมือนที่ขับเคลื่อนโดย AI และหน้าจอแสดงข้อความบนกระจกหน้ารถ เมื่อฝั่งนี้นะ พวกเขายังได้นำเสนอเทคโนโลยี e-ink เวอร์ชันเติมสีซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนจากรถต้นแบบของปีที่แล้ว เจ๋งไปเลยเนอะ มีคนฉลาดบางคนที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโกกำลังทำงานเกี่ยวกับอุปกรณ์สวมใส่สุดเจ๋งตัวใหม่ อุปกรณ์นี้สร้างกระแสไฟฟ้าเล็กน้อยจากเหงื่อที่ปลายนิ้วของคุณได้ และฝั่งนี้นะ มันทำงานได้แม้ในขณะที่คุณหลับ วิธีการทำงานคือใช้ปลายนิ้วสัมผัสวัตถุ เช่นพิมพ์บนโทรศัพท์หรือเล่นเปียโน เห็นได้ชัดว่าการทำเรื่องพวกนี้ช่วยสร้างพลังงานมากขึ้นได้ หลังจากการทดสอบ วิศวกรพบว่าการสวมอุปกรณ์เป็นเวลา 10 ชั่วโมงขณะหลับสร้างพลังงานได้มากพอที่จะจ่ายพลังงานให้กับนาฬิกาอิเล็กทรอนิกส์ได้ตลอดทั้งวัน นั่นคือพลังประมาณ 400 มิลลิจูล เพื่อคุณสงสัยค่อนข้างเฉียบแหลมเลยเนอะ คุณรู้ไหมว่าประมาณ 3 ล้านคนในสหราชอาณาจักรและอีกนับล้านทั่วโลกได้รับผลกระทบจากภาวะตาบอดสี บ้าเหนอ ภาวะนี้พบได้บ่อยกว่าในผู้ชาย โดยผู้ชาย1ใน 12 คนมีภาวะตาบอดสี แต่ผู้หญิง1ใน 200 คนก็มีภาวะนี้ด้วย โดยพื้นฐานแล้ว ภาวะตาบอดสีเกิดขึ้นเนื่องจากวิธีที่สมองของเราประมวลผลข้อมูลภาพและวิธีที่เซลล์รูปกรวยของจอประสาทตามีปฏิกิริยาต่อแสง มันทำให้ยากต่อการบอกความแตกต่างระหว่างสีเพราะว่าสีทั้งหมดผสมเข้าด้วยกัน แต่อย่ากลัว หลังจากการวิจัยและการทดสอบมานานกว่าทศวรรษทำให้ได้ผลลัพธ์เป็นแว่นกันแดดเอนโครมาอันน่าทึ่ง แว่นตานี้มีเลนส์ที่กรองความยาวคลื่นแสงโดยเฉพาะ ซึ่งช่วยแก้ไขปัญหาการทับซ้อน ตอนนี้ผู้ที่ตาบอดสีก็มองเห็นโลกสีสันสดใสได้อย่างเต็มที่ในที่สุด ต้องบอกเลยว่าสิ่งประดิษฐ์นี้เจ๋งมาก แต่เมื่อเร็วๆนี้ แม้กระทั่งแว่นตาที่เจ๋งกว่าก็ได้ถูกประดิษฐ์ขึ้น พวกมันถูกสร้างขึ้นโดยนักวิจัยที่เก่งกาจจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดเพื่อช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาหรือผู้มีการมองเห็นจำกัด แว่นตาที่ช่วยเติมความเป็นจริงเสริมเหล่านี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ผู้สวมใส่ได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมของตน เพื่อให้พวกเขาใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างมั่นใจ น่าทึ่งมากที่เทคโนโลยีนี้ให้ผู้คนได้รับมุมมองใหม่เกี่ยวกับโลกและช่วยให้พวกเขาได้สัมผัสชีวิตได้อย่างเต็มที่ เราทุกคนรู้ดีว่าขยะพลาสติกเป็นปัญหาใหญ่ มันรบกวนชีวิตทางทะเลและสิ่งแวดล้อมของเราในทุกรูปแบบเมื่อมันลงสู่มหาสมุทร แต่ลองดูนี้สิ นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเคมีและเทคโนโลยีในปรากกำลังพยายามแก้ไขด้วย micro robot ที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเอง เจ้าตัวเล็กพวกนี้มีขนาดประมาณเม็ดเลือดแดง และพวกมันใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อเคลื่อนที่และกินไมโครพลาสติก เหมือนหนังไซไฟกลายเป็นจริงขึ้นมาเลย และฝั่งนี้นะ พวกมันกำลังสร้างความแตกต่างจริงๆ คุณเห็นพวกมันวิ่งไปมาในรูปนี้ได้ โดยมีจุดสีน้ำเงินที่แสดงถึง microbot พลาสติกที่เป็นอันตรายกำลังถูกย่อยสลายและสิ่งแวดล้อมกำลังจะได้รับการทำความสะอาดโดยใช้แสงที่มองเห็นได้ แตกต่างจากไอเดียก่อนหน้านี้ทั้งหมดที่กล่าวถึงในคลิปนี้ ไอเดียนี้ไม่ประสบความสำเร็จและไม่ได้รับการยอมรับเลย ย้อนกลับไปในสมัยก่อน ผู้ชายมักชอบไว้หนวดเคราเหมือนวอลรัส แต่ก็เหมือนกันกับเทรนด์ส่วนใหญ่ มันหายไปและการโกนหนวดเคราให้เกลี้ยงเกลากลับดูเจ๋งขึ้นมา แต่เอาเข้าจริง ใครจะมีเวลาทำกิจวัตรตอนเช้าแบบนั้นบ้าง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมการไปหาช่างตัดผมแถวบ้านเพื่อโกนหนวดเคราและขัดรองเท้าแบบเร่งด่วนจึงกลายเป็นเรื่องปกติ ปัญหาเดียวคือช่างตัดผมให้บริการลูกค้าได้ครั้งละ1รายเท่านั้น เพราะงั้นอัจฉริยะบางคนจึงคิดค้นไอเดียเครื่องโกนหนวดแบบกลุ่มขึ้นมา ลองนึกภาพผู้ชายนั่งเรียงแถวกันและมีเครื่องทาโฟมให้ทั่วใบหน้าในคราวเดียว จากนั้นใบมีดขนาดยักษ์ก็จะเข้ามาและเล็มหนวดเคราบนใบหน้าของพวกเขาทั้งหมดในคราวเดียว ตามทฤษฎีแล้ว เครื่องนี้โกนหนวดเคราผู้ชายได้ครั้งละ12 คน แต่เหมือนกันกับสิ่งต่างๆส่วนใหญ่ในชีวิต มันก็มีข้อเสียอยู่บ้าง เครื่องปรับให้เข้ากับรูปหน้าที่แตกต่างกันไม่ได้ ผู้ชายบางคนจึงได้รับการโกนไม่เท่ากัน และในกรณีที่เลวร้ายที่สุด ก็ได้รอยบาดและรอยถลอกจากใบมีดขนาดยักษ์นั่น เอ้ย อีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์ที่เกี่ยวข้องกับหนวด ย้อนกลับไปในยุควิกตอเรียน ผู้ชายให้ความสำคัญกับรูปร่างหน้าตาของตนมาก สุภาพบุรุษรู้ดีว่าหนวดที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีคือกุญแจสู่ความสำเร็จ แต่การมีหนวดเคราที่ยิ่งใหญ่ย่อมมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ ผู้ชายจะปกป้องสมบัติล้ำค่าของพวกเขาจากเครื่องดื่มร้อนหรือฟองได้ยังไง ผู้ชายใช้ถ้วยหนวดที่คิดค้นโดยช่างปั้นชาวอังกฤษชื่อฮาวิอดัม แต่นั่นไม่ใช่ ยังไม่เพียงพอสำหรับรูเบนพีฮอลเลนเฮดผู้จดสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์ที่ดียิ่งขึ้นในปี 1890 นั่นก็คือการ์ดหนวดที่กันหนวดของสุภาพบุรุษไม่ให้เป็นอันตรายในขณะที่เขากินและดื่ม อาจจะดูเจ็บปวดสักหน่อย แต่ก็นะทำได้ทุกอย่างสำหรับหนวดที่สมบูรณ์แบบ วัฒนธรรมการให้ทิปแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ ในสหรัฐอเมริกา การไม่ให้ทิปถือว่าหยาบคายมาก ในขณะที่ในญี่ปุ่น การให้ทิปถือว่าหยาบคายมาก บ้าชะมัดเลยเนอะ แต่คุณรู้ไหมว่าในยุค 50 มีเครื่องขอทิปอัตโนมัติถูกคิดค้นขึ้น สงสัยจังว่าพวกเขาจะโฆษณามันยังไง อาจจะประมาณว่า แนะนำสุดยอดสิ่งประดิษฐ์สำหรับพนักงานยกกระเป๋าในโรงแรมจอมขี้เกียจ เครื่องขอทิปอัตโนมัติ ตอนนี้คุณไม่จำเป็นจะต้องทำหน้าบูดบึ้งในกรณีที่คุณไม่พอใจกับทิปอีกต่อไป เครื่องจะทำให้คุณเอง โอเค นอกเหนือจากเรื่องตลกแล้ว เรามาดำดิ่งสู่ประวัติศาสตร์ของมันกันดีกว่า นักประดิษฐ์สมัครเล่นชื่อรัสเซล อีโอ๊กเป็นผู้คิดค้น อุปกรณ์ดังกล่าวมาพร้อมกับมือเทียมและกล่องเงินสด และเอาคาดไว้ที่รอบเอวได้เพื่อความสะดวกสูงสุด และถ้าทิปของแขกยังไม่พอล่ะ ไม่ต้องกังวล แค่แสดงป้าย no sale แล้วย้ายไปหาลูกค้าคนต่อไป ใครจะต้องการปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กันล่ะ ในเมื่อคุณมีหุ่นยนต์เก็บเงินอยู่เคียงข้างคุณ